สวัสดีครับ การซ้อมรบของจีนบริเวณรอบๆเกาะไต้หวันเป็นการแสดงออกถึงความไม่พอใจของจีน หลังจากที่ประธานสภาของสหรัฐอเมริกาเดินทางเยือนไต้หวัน ถามว่าเพราะอะไรล่ะครับ มันก็เป็นสัญลักษณ์ทางการเมือง หลายคนนี่กลัวว่าจะเกิดสงครามระหว่างไต้หวันกับจีน เพราะว่าการซ้อมรบแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ จีนอาจจะถือโอกาสนี้ละครับ บุกไต้หวันเลยก็เป็นไปได้ มันก็มีความเป็นไปได้นั่นแหละครับ แต่ว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันน้อย เมื่อมองจากสงครามรัสเซียกับยูเครนนี่เป็นตัวอย่างที่มันมีอาการยืดเยื้อที่สำคัญเนี่ยสหรัฐอเมริกามีกฎหมายคุ้มครองไต้หวันแบบตรงๆซะด้วย ถ้าจีนจะเปิดศึกนี่คืองานกาชาดงานใหญ่นั่นแหละครับ ที่จีนเนี่ยต้องพิจารณา แต่ถ้าจะให้จีนอยู่เฉยๆมันก็ไม่ได้ มันจะเป็นการยอมรับเอกราชของไต้หวัน ก็ต้องมีการแสดงออกบ้าง มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ การแสดงออกของสหรัฐอเมริกาก็ต้องมีเช่นกันนะครับ นอกจากกองเรือในทะเลจีนใต้แล้วเนี่ย ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาก็มีอยู่ที่โอกินาวะ แล้วก็เกาะกวม มีกำลังประมาณนึงถือว่าหนาแน่นไม่ธรรมดา สถานะของไต้หวันต่างจากยูเครนเยอะ ไม่ได้มีแค่ เอ็ม หนึ่งสี่สอง แน่ๆ นั่นคือสิ่งที่จีนนี้ต้องคิด หลายครั้งหลายครานะครับ ที่จีนเนี่ยบินลาดตระเวนใกล้กับเกาะไต้หวัน ส่วนมากก็จะเป็นเครื่องบินแบบทั่วไป หรือว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดบินไปวัดระยะ หลายคนรอดูสุดยอดเครื่องบินนะครับ อย่าง J ยี่สิบ เครื่องบิน stealth ของจีน ว่าจะบินไปถึงไต้หวันหรือไม่ เพราะว่าที่ผ่านมาจีนไม่เคยส่ง J ยี่สิบ ไป มาคราวนี้จีนนี่โกรธจัดนะครับ ส่ง J ยี่สิบ ไปไต้หวันเป็นครั้งแรกในชีวิต โดยไปในแบบ Action Mode พร้อมปะทะ นอกจากนั้นก็ยังมี J สิบเอ็ด นี่ หก ลำ J สิบหก อีก ห้า ลำ รวมถึง su สามสิบ อีก สิบหก ลำนะครับ เข้าสู่เขตป้องกันภัยทางอากาศของไต้หวัน ก็เพื่อซ้อมการปิดล้อม การโจมตีทางบก การโจมตีทางทะเล และก็ความเหนือกว่าทางอากาศ รวมถึงการใช้อาวุธความแม่นยำสูงด้วยนะครับ แอดมินอธิบายเรื่อง J ยี่สิบ มันเป็นเครื่องบิน stealth แต่ว่าหน้าที่ของมันไม่เหมือนกับ F ยี่สิบสอง Raptor กับ F สามสิบห้า ของสหรัฐอเมริกานะครับ เพราะว่า J ยี่สิบ มันตัวใหญ่ไม่มีความเร็วมากนัก ที่สำคัญเนี่ยมันไม่มีปืนกลอากาศมาให้ ความคาดหวังของ J ยี่สิบ ของจีนก็คือ เป็นศูนย์กลางบัญชาการกลางอากาศที่รายล้อมไปด้วย J สิบหก แล้วก็ J สิบ J ยี่สิบ เนี่ยจะเป็นคนสั่งการเชื่อมต่อข้อมูลนะครับ จัดการศัตรูด้วยขีปนาวุธระยะไกล J ยี่สิบ สามารถเป็นเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ และก็ถูก NATO เนี่ยจัดว่า J ยี่สิบ อยู่ในประเภทเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับ หรือว่ามีฉายาว่า Black Eagle มากกว่าที่จะเป็นเครื่องบินรบ ความเป็น stealth ของมันยังเป็นข้อกังขา แต่ว่าความสามารถของ J ยี่สิบ มีไม่น้อย อย่างน้อยมันก็ขึ้นบินได้นะครับ การส่ง J-20 ไปไต้หวันเป็นครั้งแรกแบบนี้แสดงว่าจีนเนี่ยมั่นใจในระดับหนึ่งว่ามันจะบินกลับมาได้นะครับและ J-20 คงผ่านการทดสอบมาแล้วและจีนหวังว่า J-20 เนี่ยจะเป็นศูนย์กลางในการรบหากว่าเกิดสงครามมีหน้าที่เป็นยานแม่ควบคุมสั่งการการปล่อยอาวุธจากระบบเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับ J-20 ไม่ได้ออกแบบมาให้มาตบตีหรือว่า dogfight กับใครทั้งนั้นเราต้องเข้าใจ J-20 นะจุดๆนี้ด้วย โดยเฉิงตู J-20 เนี่ย J ก็มาจากเจียนหรือว่าทำลายนะครับมีฉายาว่า Mighty Dragon มังกรทรงพลังมีน้ำหนัก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลกรัมความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สอง มัคหรือว่า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีพิสัยการรบอยู่ที่ สองพัน กิโลเมตรมีเพดานบินอยู่ที่ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับลักษณะเชิงของ J-20 เนี่ยไปต่อสู้ไม่ได้ใช้วิธีการสั่งการถ้าลูกน้องโดนเก็บหมด J-20 หนีไม่ทันก็กลายเป็นหมูหันได้เลยนะครับข่าวนี้จีนส่ง J-20 ไปไต้หวันนี่เป็นครั้งแรกคงมั่นใจประมาณหนึ่งแล้วว่าไปซ้อมรบถ้าเป็นสงครามจริงเนี่ยเราต้องรอดูกันอีกทีกับ J-20 เป้ยหลงผู้ทรงพลังของจีนว่าจะกล้าไปไหมนะครับ